ผู้สูงวัยใส่ใจต้อกระจก
ตอนที่ 3 หลังจากการสลายต้อกระจกไปแล้ว จะต้องมีการใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่ เพื่อให้หลังผ่าตัดมีการมองเห็นที่ดีขึ้น วันนี้หมอจะมาแนะนำเลนส์แก้วตาเทียมทั้ง 4 ชนิด ที่ศูนย์ศรีพัฒน์มีให้เลือกใช้ค่ะ 1. เลนส์แก้วตาเทียมแบบมาตรฐาน หรือเลนส์ระยะเดียว เป็นเลนส์ที่ทำให้มองเห็นภาพชัดระยะที่ 1 ซึ่งโดยทั่วไปจะทำให้มองเห็นชัดที่ระยะไกล ซึ่งเป็นระยะที่มองเห็นเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวัน เช่น ขับรถ ดูทีวี แต่เวลามองใกล้ เช่นอ่านหนังสือพิมพ์ตัวเล็กๆ หรือทำงานฝีมือ ต้องใช้แว่นช่วยด้วยค่ะ 2. เลนส์แก้วตาเทียมชนิดแก้ไขสายตาเอียง เป็นระยะเดียวที่ช่วยลดสายตาเอียง สำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาเอียงร่วมด้วย ผู้ที่มีสายตาเอียง หากใช้เลนส์มาตรฐาน อาจยังมีสายตาเอียงเหลืออยู่ หลังผ่าตัดจึงต้องใช้แว่นสายตาแก้เอียงสำหรับมองไกล และแว่นอ่านหนังสือสำหรับมองใกล้ แต่หากใช้เลนส์แก้สายตาเอียง จะทำให้การมองไกลดีขึ้น แต่การมองใกล้ยังต้องใช้แว่นสายตาอ่านหนังสือช่วยด้วยค่ะ 3. เลนส์แก้วตาเทียมชนิดหลายระยะ ช่วยให้มองเห็นภาพที่ระยะไกลและใกล้ โดยพึ่งพาแว่นได้น้อยลง แต่ข้อเสียของเลนส์ชนิดนี้คือ ความคมชัดของภาพอาจลดลงบ้าง โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อย อาจมองเห็นสีรุ้งรอบดวงไฟ หรือเห็นไฟแตกเป็นแฉกๆในเวลากลางคืน 4. เลนส์แก้วตาเทียมชนิดหลายระยะ และแก้ไขสายตาเอียง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใส่เลนส์แก้วตาเทียมแบบหลายระยะ แต่มีสายตาเอียงร่วมด้วย เลนส์ที่เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละรายอาจไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพตาของผู้ป่วย และวิถีการดำเนินชีวิตของแต่ละคนที่ต่างกันออกไป จะเลือกใช้เลนส์ชนิดไหน ควรปรึกษาจักษุแพทย์ที่จะทำการผ่าตัดให้เข้าใจก่อนการผ่าตัดนะคะ ตอนต่อไป หมอจะอธิบายขั้นตอนการดูแลหลังผ่าตัด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกจักษุ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Chiang Mai หรือโทร 053-936-948